สวัสดีค่ะทุกคนมาพบมาพ้อกับสาวสุอีกแล้วนะคะ วันนี้สาวสุพาทุกคนมาดูเห็ดค่ะ สาวสุก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจะเป็นเห็ดผึ้งชนิดไหนนะคะ เดี๋ยวตามสาวสุมาดูกันเลยค่ะ เนี่ยทุกคนเห็นไหม กำลังขึ้นเต็มเลยอะ่ะ คือมันเป็นเห็ดผึ้งนะแต่ว่า สาวสุไม่แน่ใจว่ามันคือเห็ดผึ้งชนิดไหนนะคะ ทุกคน เนี่ย คือใครรู้จักก็คอมเมนต์มาบอกสาวสุหน่อยนะคะ ทุกคน เนี่ย นี่ใต้ดอกเขาจะเป็น ใต้ดอกเขาจะเหมือนเห็ดตับเต่าเลยนะทุกคน เนี่ย ใครรู้จักนะคะเม้นมาบอกสาวสุหน่อย เต็มเลยค่ะทุกคนดู เป็นดงเลยค่ะ นู่น ตรงนี้นะคะเป็นมันเป็นต้นประดู่เก่านะคะแล้วทีเนี้ย มันมันหักมัน มันหักไปนะแล้วมันก็เนี่ยมันเกิดเห็ดชนิดนี้ขึ้นมานะทุกคน ช่วยสาวสุดูหน่อยว่าคือเห็ดอะไร เยอะมากเลยค่ะทุกคน บาด หลายคัก นี่นะ อันนี้ที่อ้ายตี๋ เก็บเอาไว้นะ ดิ อือ มดแดง เดี๋ยวสาวสุ ดูนะ ใต้ดอกเขาจะเป็นแบบนี้เลยเนี่ย เนี่ย จะเหมือนคล้ายๆเห็ดตับเต่านะแต่ว่าหลังมันไม่เหมือนกันเนาะ เห็ดตับเต่าหลังเขาจะออกเป็นสีดำๆนะทุกคน แต่ว่านี้ออกเป็นสีเหลือง ใครรู้จักนะคะเม้นมาบอกสาวสุหน่อยค่ะทุกคน เต็มเลยค่ะ อุ๊ยมดแดงก็เยอะ เป็นดงเลยอะ่ะ นู่นบนขอน ขึ้นอยู่บนขอนประดู่นะทุกคน สาวสุขอเก็บก่อนนะทุกคน มันเยอะมาก เดี๋ยวสาวสุจะไปตัดขาข้างนอกนะคะ เดี๋ยวขอเก็บไปดูก่อน แต่ขาเขาเหนียวนะ เนี่ย ดูสิ โอ้เหนียวมาก เหนียวนะทุกคน เดี๋ยวไปก่อน เดี๋ยวค่อยไปตัดขา ขอไปดูให้แน่ใจก่อน ว่ามันคือเห็ดอะไร ใต้ดอกเขาจะเหมือนเห็ดไอ้นี่มากเลยอะ เห็ดตับเต่าอะ ขออภัยนี่ค่ะ ขออภัยในความกล้องสั่น โอ้โห ดูนี่ ใหญ่มากอะ เดี๋ยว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  ทุกคน ขอบุกก่อนนะ บุกก่อน เนี่ย เนี่ยมันเกิดใต้ต้นประดู่นะทุกคน ทำไมมันถึงมาเกิดใต้ต้นประดู่ไม่เข้าใจ อึ๊บอึ๊บ เนี่ย ดอก แก่แล้ว สาวสุจะลองเอาไปเพาะดู อึ๊บอึ๊บโอ้โห นี่ปล่อยเป็นสปอยอยู่นี่แล้วกัน อึ๊บ เนี่ย เนี่ย ใหญ่มากเลยอะ โหทุกคนดูฝั่งนู้นสิ ป๊าด เห็นไหม เยอะมาก มันคือเห็ดอะไรอะ เน่าทิ้งก็เยอะนะ เดี๋ยวสาวสุขอตัวเก็บก่อนนะคะทุกคน เนี่ย โอ้ยดูดิ เพียบเลยอ่ะ มันคือเห็ดอะไรอ่ะ ดูตรงนี้ ป๊าด เอาละ มันไกลมือมากเลย ทำไมมาเกิดที่ต้นประดู่ไม่เข้าใจ เนี่ย เห็ดอะไรใครรู้จักเม้นมาบอกด้วยนะคะ โอ้ทุกคนดูสิ ฮ่าเยอะมากเลย เนี่ย ใช่หมดเลยอะ พืชดูอันนี้ อันนี้จนว่าเทาทิมเลย ฮ่าอันนี้ทำเป็นเชื้อต่อไปเถอะนี่ ไม่รู้ว่าเห็ดผึ้งชนิดไหนนะคะทุกคน แต่มันคือเห็ดผึ้งนะ นี่ดูตรงนี้ เอาเก็บก่อน เนี่ย เนี่ย ขอกองไว้ก่อนแล้วกัน เยอะมากเลยอะ ป๊าดดูสิ มันแมนเห็ดอีหยังแบบนี้ เห็ดผึ้งอะไรเนี่ย เกิดมาข่อยก็หาแต่เคยเห็นนี่ล่ะ ดูเน่าทิ้งเต็มเลยตรง มันเกิดที่โคนต้นอันนี้นะทุกคนดูดิ ปาดปาดปาดอ่อนซ้อนแท้ละ เอาไปทำเชื้อได้ไหมอ่ะ โอ้โห โคนต้น โอ้ยเน่า ได้แค่นี้ โอ้ย ไปค่ะทุกคนนี่ ปึ๊บ โอ้ยหมุนมาจน ไปเจอกันข้างนอกค่ะทุกคนรกมากเลย ค่ะทุกคนสาวสุออกจากป่ามาแล้วเนี่ยค่ะ ดูดิ เนี่ยนะเห็ดผึ้งที่สาวสุเก็บเมื่อกี้เนี่ย แป๊บเดียวนะทุกคนเต็มตะกร้าเลยเดี๋ยวสาวสุจะมาตัดขาให้ดูนะคะ เนี่ย ใครทราบนะคะว่ามันคือเห็ดผึ้งอะไรนะคะแต่เวลาเราจับไปแล้วมันจะคล้ายๆเห็ดผึ้ง ตัวที่สาวสุเคยเก็บนะคะทุกคนมันจะเป็นสีเนี่ยเห็นไหม มันจะดำนะคะทุกคน แต่ว่า ตัวข้าง รังผึ้งมันนะมันจะคล้ายๆเห็ดตับเต่าเลยนะ เนี่ย ทุกคน ใครรู้จักเม้นมาบอกสาวสุหน่อยนะ มันกินได้ไหมอะแต่ว่าสาวสุก็ไม่กล้ากินนะทุกคน ก็คือเก็บมา สาวสุจะลองเอาไปเพาะ เอาไปทำเชื้อดูนะคะทุกคนเผื่อมันอาจจะกินได้เผื่อว่าจะมีคอมเมนต์ของเพื่อนๆนะคะว่ามันกินได้นะสาวสุเดี๋ยวสาวสุจะ เอาไปราดที่ป่าเอ่อ ป่าวัดนะคะที่สาวสุเคยไปเก็บเห็ดผึ้งชนิดนั้นนะคะถ้ามันกินได้เนาะแต่ว่ามันก็เหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าใต้ดอกมันไม่เหมือนกันอ่ะ อืม เนี่ยทุกคนดอกใหญ่ๆมากเลยอ่ะ แต่จับไปแล้วมันมันเปลี่ยนสีนะ สีมันออกดำๆอ่ะ กินได้ไหมอ่ะ แต่ว่าไม่กล้ากินนะคะทุกคนก็ปลอดภัยไว้ก่อนเนาะ ก็เก็บมาให้ ทุกคนดูทุกคนเดี๋ยวสาวสุจะตัดขานะ ตัดขาแล้วก็รอเพื่อนๆมาตอบเนาะว่า มันกินได้ไหม ถ้ามันกินได้สาวสุจะเอาทำเป็นเชื้อนะคะเอาไปราดที่ป่าวัดที่สาวสุเคยเก็บเห็ดผึ้ง
ไม่ลอง แกงไปวัดก่อน แกงใส่บาตรกันเลย
<laughs> แกงใส่หวานเลยนะ ถ้าเกิดว่า <laughs> เช้า สักพักหนึ่งเนาะ หลวงพี่หามส่งโรงพยาบาล อิงแบบหนาบเลยนะ
ถ้า ถ้าพรุ่งนี้ไม่มาบิณฑบาตก็
ดูดิสวยมากเลยอ่ะ
เบื่อชัวร์
ทำนะเขาว่ามันมันจะคล้ายๆเห็ดตัวที่เราเก็บอะแต่ว่าทำไมใต้ดอกมันไม่เหมือนกันเนาะ กลิ่นมันก็เห็ดผึ้งนะ ดอกใหญ่มากเลย เดี๋ยวจะลองทำเชื้อดูเผื่อ คอมเมนต์มาบอกสาวสุด้วยนะคะทุกคนอย่าลืมนะสาวสุจะได้ ทำเชื้อแล้วก็เอาไปราดที่ป่าเนาะ เผื่อว่าให้เขาแบบ แบบมีเชื้อเกิดขึ้นมาอีกเนาะในปีถัดๆไปนะ ดูดิ เนี่ยมัน มันเกิดใต้ต้นประดู่นะทุกคนตอประดู่ที่มันมันตายอ่ะ ประดู่ที่เขาตัดอ่ะ ตัดเดี๋ยวเอาเชื้อนี้ไป ไปโรยตรงไหนดีวะป้าให้มันเกิดอ่ะเนี่ยที่เราตัดขามัน
เอาแล้วเอานั้นโยมมาทำไม
ไง นี่ดูดอก เน่าทิ้งแบบเป็นห้าสิบหกสิบดอกอ่ะ นี่
มีหน้าทิ้งด้วยเหรอ
เวิ้งเดียว ใช่ เน่าฝั่งนู้นอ่ะเต็มเลยอ่ะเป็นห้าหกสิบดอกมั้ง อันนี้มันอยู่ใต้ไอ้ ขอนที่เขาตัดมันทำเขียงอ่ะ
ตรงโคนมันก็งอกไม่ใช่เหรอ
ใช่ก็นี่แหละเขาเก็บมาหมดแล้ว ทุกคนอย่าลืมนะคะมาคอมเมนต์บอกสาวสุด้วยนะ ว่าเห็ดผึ้งชนิดไหนนะคะแต่ว่า สาวสุไม่กล้ากินนะคะทุกคนเพราะว่าไม่เคยกินเนาะแต่ว่าก็ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆบอกว่ากินได้นะคะสาวสุจะทำเชื้อแล้วก็เอาไปราดในป่า ให้เขามีเชื้อต่อไปเนาะ
กินเลย
เอาไหมล่ะเดี๋ยวกลัวไม่กิน
กินเลย เองกินก่อน กินคนเดียวก่อน เดี๋ยวก็ขับรถให้
แต่เขาบอกเขาดูในไอ เพจเพจหนึ่งมันบอกว่าถ้าเป็นเห็ดผึ้งอ่ะส่วนใหญ่อ่ะมันจะกินได้ทั้งหมดเห็ดผึ้งอ่ะมันมีหลากหลายชนิดมันมีเยอะ
มั่วละ
กำลัง เสร็จแล้วค่ะทุกคนสาวสุตัดขาเสร็จแล้วนะคะนี่ ที่เก็บเมื่อกี้นะ คือเนี่ยกลิ่นเขาก็ คือลมพัดมากลิ่นหอมนะทุกคน อย่าลืมนะคะทุกคนใครที่รู้จักเห็ดชนิดนี้นะคะเม้นมาบอกสาวสุหน่อยนะคะ สาวสุจะได้ทำเชื้อแล้วก็ เอาไป รากที่ ที่ป่าวัดนะคะ เพราะว่ามันป่าวัดนะคะ มันมีเห็ดเห็ดผึ้ง สองสามชนิดเกิดอยู่นะคะ แต่สาวสุเคยกินนะตัวนั้นนะแต่ว่าอันนี้ไม่เคยกินนะทุกคน นะคะ เนี่ยพอตัดขาออกมาแล้วมันจะดำเหมือนกันเลยกับตัวนั้นนะ ค่ะทุกคน อย่าลืมนะคะ เม้นมาบอกสาวสุนะคะ ถ้าใครที่รู้จักนะคะ ก็เม้นกันมานะคะ ว่ามันคือเห็ดผึ้งชนิดไหนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สาวสุต้องลาทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ เอาไว้พบเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะ เม้นกันมาค่ะ สาวสุจะได้ รู้นะคะ